สวัสดีทุกคน ใช่แล้ว นี่คือ map หาปุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนก็คงจะรู้ว่าผมจบการศึกษาจาก map หาปุ่มในคลิปที่แล้วแล้วไปแล้ว เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะมาเพิ่มความยาก Welcome to my Find the Button Map ขอโทษกับความแย่ของระดับความยาก ความแตกต่างของสีของกระจกนี้จะโชว์ความยากของเลเวล อ๋อ คือมันจะเป็นเลเวลเลเวลอย่างนี้ แต่ว่าเออแต่ละเลเวลสีมันจะไม่เหมือนกัน อย่างสีเขียวอันนี้แปลว่ามันยังอยู่ง่ายๆอยู่ แต่ว่าด่านที่สองเนี่ยมันเป็นสีส้มแปลว่ามันมันค่อนข้างยากแล้ว ปานกลางปานกลาง เราไปเริ่มด่านแรกกันเลย ปลาเขียว โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็ไม่มีอะไรเลยก็คือการหาปุ่ม แต่ว่าครั้งนี้ผมอัปเกรดอะไรไง คือครั้งที่แล้วผมยังเป็นมือใหม่อยู่นะทุกคนในการหาปุ่ม จากสัญชาตญาณมันบอกได้ว่ามันไม่น่าจะอยู่ตรงพื้น มันน่าจะอยู่บนต้นไม้แถวนี้แหละ และมันต้องอยู่ในมุมอับด้วย เพราะไม่งั้นมันจะวาง command block ไม่ได้นะทุกคน แถวนี้เปล่า มันจะอยู่แถวนี้ มันไม่น่ายากขนาดนั้นเปล่า โอเค ไม่น่าอยู่ตรงนี้ เราย้ายที่ดีกว่า ตึนเตอเดิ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 นเฮ้ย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 ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้ ข้างล่างนี้ น่าสงสัย น่าสงสัยสุดๆ มันแค่หลอกเราเปล่า ใช่ มันหลอกเรา ข้างบนนี้ไม่มี จริงๆผมคิดว่ามันไม่น่าจะ เอ้ย เนี่ยไง โอ้ easy ผมบอกแล้ว ผมนั้น next generation ก้าวใหม่ผัดไทยของ Scooby-Doo Toilet ฮะ อันนี้เป็นความยากระดับปานกลางทุกคน Nether Fortress จากประสบการณ์แล้วมันอยู่ข้างบนแน่ๆ ย้ายที่ดีกว่า เราจะไปที่โขดหินตรงนั้น กลับไปเป็นเหมือนดังฝัน มันอยู่ในซอกไหน มันก็ทำซอกมาเยอะจริงๆเลย แต่ในเมื่อมันเป็นปานกลางผมว่าซอกมันน่าจะเยอะ ซึ่งมันน่าจะหลอกเยอะ แต่ว่ามันอยู่ตรงบันไดนี้หรือเปล่า ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหมครับ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ นั่นแหละครับ ปุ่ม เฮ้ย ตรงนี้ป่ะ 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 ตรงนี้ป่ะเนี่ย ตรงนี้ป่ะเนี่ย ไม่ใช่ นี่ก็ไม่น่าใช่ มันคงอยู่อีกฟากหนึ่งนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครเจอก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็บอกสแปมในคอมเมนต์เลยว่า โอ้โห พี่ทำไมพี่ทำไมพี่ฉลาดน้อยขนาดนี้เนี่ย แค่นี้ก็ไม่เห็นหรอฮะ ฮะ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  ซึ่งทุกคนจะไม่มีวันได้พิมพ์อย่างนั้นหรอกครับ เพราะว่าช็อตที่ผมเห็นแล้ว แต่ผมไม่เห็น ผมจะตัดออก <laughs> ข้างบนไม่มี เราเหลือข้างบน กระโดด อื้อ ข้างบนตรงนี้ไม่มีแล้ว ข้างล่างนี่ล่ะ เฮ้ย โอ้โห ทำได้น่าสงสัยมาก แต่มันไม่มี ฝั่งนี้ เหลือแค่ฝั่งนี้แล้วที่ผมยังไม่ได้มาดู เฮ้ย นี่วะเนี่ย ไม่ใช่ดิ เฮ้ย เวอร์ชันนี้มันมีปุ่ม Nether ยังผมก็ไม่รู้นะ คือผมไม่ได้เล่น Minecraft เยอะขนาดนั้น อ้าว ผมหาครบแล้วอ่ะ ฝั่งนี้เปล่า ในร่องนี้ ไม่มี เอ้ย อยู่ในลาวาหรือเปล่า มันอาจจะเป็นไปได้ เอ้ย ตรงนี้ผมเหยียบได้ อ๋อ คือมันจะไม่ให้เราโดนลาวา มันอาจจะมีช่องหรือเปล่า ช่องลับ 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 ลองเดินก่อน เฮ้ย ไม่มี ไม่มีนะทุกคน แปลว่าผมน่าจะพลาดตรงไหนไป เราจะเริ่มมาดูจากจุดแรกกันใหม่ ซึ่งตรงนั้นไม่มี ก็น่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้มัน คือมันไม่เห็นอะไร มันกดอะไรไม่ได้นะทุกคน ลองกดกดไปก่อนไหม กดกดไปก่อน กดกดไปก่อน มันมีปุ่ม Nether ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เลเวลสาม กระท่อม กระท่อม กระท่อมที่หมายถึงบ้านนะทุกคน ไม่ใช่ใบ ตรงนี้ ไม่มี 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 โอเค นึกว่าเป็นกระท่อมอย่างนี้ เลเวลมันสีเขียว เราก็สามารถคาดเดาได้เลยว่า มันจะไม่ได้อยู่ตรงต้นไม้ เพราะตรงต้นไม้มันน่าจะยาก ก็ต้องเป็นในบ้านนี่แหละ ซึ่งน่าจะอยู่ใต้กล่อง นี่ไง การสันนิษฐานของผม ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาคิดให้เยอะ แต่แค่กล่องมันอาจจะดูมุมยากไปหน่อยนะ มันอาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นฝั่งนี้ เอ้ย มีข้างบน มีข้างบนอีก ตอนนี้ผมเริ่มมั่วละ หรือว่าผมดูสีผิดเนี่ย จริงๆตอนแรกมันอาจจะไม่ใช่สีนี้หรือเปล่า โอ้ย มันก็ขยันทำร่องยังเลย โอ้โห ร่องเยอะเหลือเกิน เอาร่องตูดมาให้ผมเลยไหม ผมล้อเล่นนะครับ ถ้าใครอยากเห็นแมปนี้ต่อก็กดไลค์มาให้ถึง ห้าพัน นะครับ ใช่ครับ ผมรู้ว่ามันจะไม่ถึง โอ้ย ใบสีเขียวนี่มันบดบังฉัน ปุ่มมันอยู่ไหนเนี่ย มันบอกว่า easy ไม่หรอ มันไม่ easy เลยทุกคน มันหลอกเด็กชัดๆ แล้วผม มันหลอกผม เอ้ย นี่ไงบอกแล้วว่ามัน easy ใครมันบอกว่ามันไม่ easy นะ โอ้โห แค่นี้ จิบจิบ เออ จริงๆ ด่านต่อไป อ๋อ ผมดูสีผิดจริงๆด้วย The Boat เรือ อันนี้สีเหลือง ความยากก็ประมาณง่ายนิดหน่อย มัน มันน่าจะอยู่ข้างล่างนี้ นั่นไง เจอละ เจอแล้วแน่เลย เจอแล้วนั่นเลย เจอแล้วนั่นเลย ไม่มี เฮ้ย ข้างบน ข้างบน โอ้โห โห ขยันจริงๆ ขยันจริงๆ ขยันจะหลอก หลอกตา หลอกตา โอเค ข้างล่างดูเหมือนจะไม่มีเลย ก็มีแค่ตรงเรือ ขึ้นยังไง โอเค อย่างนี้ ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี ตรงเรือมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะด้วย โอ้โห ผมต้องแหกตาดูดีแล้ว โอ้ย เอ้ย ตา อื้อหือ ตาลาย อ๋อ ตอนนี้ผมมีสมัครสมาชิกแล้วนะทุกคน ซึ่งถ้าใครอยากเป็นสมาชิกแบบดูเบื้องหลังในการทำคลิปต่างๆ ก็สามารถสมัครมาได้ในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น บอกเลยว่าถูกมาก เพียงแค่คุณเอาเงินที่คุณจะซื้อมาม่ามาเก็บ คุณก็ได้แล้วสมัครสมาชิกผม เป็นไงถูกมาก ถูกกว่าการเติมเกมของคุณอีก เพราะฉะนั้นคุณก็จะรู้ว่านี่มันคุ้มแค่ไหน เพราะว่านี่มันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วทุกคน แล้วคุณจะได้คลิปเบื้องหลัง เออดี สมัครเถอะ เฮ้ย มันอยู่แถวนี้เปล่า แถวนี้เปล่า โอ้โห สัญชาตญาณผมมันบอกว่าใช่ อาจจะต้องฟังเสียงน้ำมาทุกคน แบบตอนขึ้นอย่างเงี้ย โอเค ขออีกรอบ หลังจากฟังเสียงน้ำสะท้อนไปมาแล้ว ก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้ว เสียงน้ำมันบอกว่ามันอยู่บนเรือนี่แหละ ซึ่งอาจจะอยู่บนเสาเรือ ไม่ใช่ มันต้องอยู่บนที่สูงๆ อาจจะอยู่บนนี้ ไม่ใช่ เสียงน้ำผมมันบอกว่าตรงนี้เลย มาเรามาดูกันอีกรอบกัน ตรงนี้ไม่มี โอเคนะ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มี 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 ลองกระโดดดู ไม่มี โอเค ผมอาจจะฟังเสียงพลาดไปนิดนึง เดี๋ยวขอฟังอีกรอบ ผมไม่ได้โม้นะ อันนี้มันคือความสามารถเฉพาะตัวจริงๆที่ผมฝึกมาจากตั้งแต่โบราณกาล ฟังเสียงนั้น เฮ้ย ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว มันจะต้องอยู่ในนี้แน่ๆ ลองเปิดดูให้หมด เปิด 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 อีกฝั่ง เปิด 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 เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไง บอกแล้วว่ามันต้องเปิด โห เกือบหน้าแตก มา ด่านที่ห้าแบบรวดเร็ว โห รู้สึกว่าผมจะไปไวมากเลยนะครั้งนี้ ด่านที่ห้า The River แม่น้ำ อืม แม่น้ำกันเหรอ วันนี้ก็ดูยากหน่อยนะ มันใหญ่นะทุกคน มันใหญ่ขึ้น เริ่มจากตรงข้างบนอีกฝั่ง กระโดดไปเลย นี่ โอ้โห เอ้ยอะ ใครมันกรี๊ดในให้รู้ โอ้โห เอ้ยอะ ซอกนี้ไม่มี โอ้โห แล้วมันก็ค่อนข้างจะข้ามยากนะทุกคน ตรงนี้เราอาจจะต้องเริ่มสำรวจจากข้างหลัง ข้างหลังนี้ เฮ้ย ร่องนี้ไม่มี คือผมก็รู้อยู่แล้ว เพราะว่าปุ่มมันวางตรงใบไม้ไม่ได้นะทุกคน อันนี้ความรู้สำหรับคนที่จำเป็นจะต้องเป็น professional ในการหาปุ่มแบบผม ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็น professional tip อย่างแรกเลยก็คือตรงใบไม้นั้น ส่วนใหญ่จะไม่มีปุ่ม เพราะว่าปุ่มมันวางตรงใบไม้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาอะไรที่มันไม่ใช่ใบไม้อย่างเช่น ไม้ตรงนี้ ดูข้างล่างดิ มันมีอะไรไหม ไม่มี โอเค ข้ามไปเลย แปลว่าข้างบนนี้ไม่มีละ ลองลงไปดูตรงแม่น้ำกัน โอเค แม่น้ำก็เหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ ไม่มีเลยแหละ มีแค่หญ้า ในถ้ำนี้เหลือเป็นความหวังเดียว อุ้ย ตรงนี้อาจรู้สึกเหมือนจะมีอะไร แต่ก็ยังไม่มี ผมว่าปุ่มมันน่าจะเป็นปุ่มหินแน่ๆเลย ตรงนี้ล่ะ โห เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ไปดูอีกฝั่งดีกว่าทุกคน อันนี้คือฝั่งที่มันทะลุมาจากเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีทางลง มีทางลง เฮ้ย ดูเหมือนแถวนี้มันจะไม่เงียบกิ๊บนะ นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ มีให้กดไหมมีให้กดไหม ไอ้ ต้องแหกตาดูอีกแล้ว ตอนนี้ถ้าเกิดทุกคนมาอยู่ที่หน้าจอผมตอนนี้ทุกคนจะเห็นหัวผมที่ยื่นไปจ่อใกล้ๆกล้องระยะไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนว่างตอนนี้ก็ดูคลิปนี้ให้จบ จากนั้นก็ไปต่อด้วยคลิปอนิเมะผมเลยทุกคนคือคลิปมันนั้นมันไม่มีคนดู <laughs> เฮ้ยมีปะเนี่ย มีปะเนี่ย ไม่มี มันมีจริงๆใช่ไหม อันนี้มันคือ easy ใช่หรือเปล่า หรือว่าผมคิดเยอะเกินก็เลยหาไม่เจอ มันมีปุ่มอยู่บนโลกนี้จริงๆเหรอ ทำไมมันต้องสร้างปุ่มขึ้นมา ไม่ต้องสร้างปุ่มให้ผมมาหา ผมนั้น หาจนตาจะแตกแล้ว บอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจทำไมต้องมาหาปุ่ม แล้วปุ่มที่ฉันได้เห็น มันมีจริงๆใช่ไหม ไม่เหลือเลยสักสิ่งเหลือปุ่มอย่างเดียวที่ผมนั้นหาไม่เจอ ไม่มีโอกาสได้เห็น ปุ่มที่ยุติธรรมตึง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 นี่นะทุกคนนักร้องใหม่ไม่ใช่ ที เค Form แต่เป็น ที เค Form บอกได้เลยว่านี่คืออนาคตคนใหม่ ดาวดวงใหม่ของวงการร้องเพลง ที่ทุกคนนั้นจะต้องจดจำ ไปตลอดชีวิต กระโดดได้ไหมอ่ะอาจจะเป็นเพราะผมพูดเยอะไปเปล่า ผมก็เลยหาไม่เจอ มันรู้สึกเหมือนมันจะอยู่ตรงถ้ำอะแต่ถ้าเกิดเราอะเราอิงตามชื่อแมปใช่ไหม The River อาจจะอยู่ในแม่น้ำก็ได้ โอ้โห ดูดิ ดู โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ต้องคลิกรัวๆแล้วจังหวะนี้ เหลือความหวังเดียวคือการคลิกรัวๆให้ไปโดนปุ่ม ตอนนี้ความหวังนั้น ได้สูญสลายไปพร้อมกับอากาศยานชาติ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนมันจะมีอะไร เฮ้ยมันมีจริงๆด้วย ตาผมไม่ฝาด ว้าวว้าวว้าว โอ้ my god พระเจ้าช่วย กล้วยปิ้ง โอ้โห อันนี้มันความยากระดับไอ้นี่เลยนี่นะ มันความยากระดับเกือบสุด ฮะ แปลว่ามันจะมีสุดกว่านี้อีก โอ้ นรก นรกกำลังตาม โอ้ ด่านที่เก้าจะเป็นนรก เพราะฉะนั้น โอ้ ด่านที่สิบก็เริ่มยากแล้ว ผมก็คงจะต้อง หก เจ็ด แปด พอ <laughs> ไบโอมเพลน อันนี้มันก็ค่อนข้างจะง่ายขึ้นมาหน่อย ในที่สุดเราก็จะได้สัมผัสถึงความง่าย เมื่อกี้มัน easy ใช่ปะ คือผมเห็นทุกอย่างเป็น easy หมดเลยเนี่ยตอนนี้ ตรงนี้ โอ้ยทำไมผม ผมรู้สึกผมเริ่มจะอ้วกกับใบไม้แล้ว ตอนนี้คือผมไม่สามารถทำคลิปเอาชีวิตรอดใน Minecraft ได้แล้ว เพราะว่าผมเห็นไม้แล้วผมก็จะจะอ้วกออกมาเป็น เป็นใบไม้ อุ้ยไม่น่ายากขนาดนั้นนะ แบบมันก็ไม่ได้กว้างด้วย ผมก็อยากจะพูดแบบนี้อยู่หรอก แต่ว่ามันพูดไม่ได้นะทุกคน ไม่งั้นถ้ามันยากขึ้นมาแล้วก็ผมก็จะอายไปตลอดชีวิต โอเค จากที่ผมสำรวจมาแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันอยากจะให้เรากระโดดขึ้นไปจังเลย ใช่ มันอยากให้เรากระโดดขึ้นไป แล้วมันก็กระโดดได้ด้วย แปลว่าผมคิดถูก และปุ่มนั้น ก็ควรจะอยู่ข้างบนที่อาจจะไม่ใช่ตรงนี้ และมันไม่น่าใช่ตรงนี้ และมันไม่มีหรอ อุ้ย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  ไม่มี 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 ไม่มีเลย เราก็จะพยายามต่อไปนะ เพราะว่าไม่มีนั้นมันอาจจะไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี แต่ว่ามันหมายความว่าผมไม่เจอเองต่างหาก เอื้อตก คือมันควรจะอยู่ในใบไม้แหละ ถูกแล้ว หรือว่ามัน มันจะแอบซ่อน ไม่น่าใช่ ขึ้นไปดีกว่า ตรงนี้ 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 ไม่มี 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 ตรงนี้ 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 ผมว่าผมควรจะนับเป็นต้นๆแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวงง ต้นแรกไม่มีอะนะ ต้นสองก็ไม่มี โอเค ต้นสามไม่มี สี่ไม่มี สี่ ลองไปดูสี่ก่อน สี่ไม่มี โอเค ชัด ห้าไม่มี หกก็ไม่มี อันนี้ต้นใหญ่สุด ต้นเจ็ด คือมันน่าสงสัยมากเลย ไอ้ต้นเจ็ดอะ แต่คือมันไม่มี กระโดดยังไง กระโดดไปเลย ต้นนี้ต้นแปดมีไหม ต้นแปดไม่มี ต้นเก้าอ่ะ เฮ้ย ลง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  เฮ้ย ไม่มีเหรอ ต้นเก้าไม่มี ใช่ ต้นสิบก็ไม่มี ผมนับแปลกๆ แต่ก็ได้อยู่ เอาเป็นว่าบนต้นไม้นั้นไม่มี เหลือแค่ตรงโคนต้นแล้วคือ รู้สึกเหมือนผมจะเดินวนแฮะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกตั้งนาน แล้วแผ่นดินที่งดงามมันอยู่ที่ใด หา ปุ่มมันอยู่ที่ใด เฮ้ย ผมว่านะ รู้สึกได้ โอเค ผมมั่ว ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้ผมร้องเพลงอะไรในคลิประหว่างเล่นเกมก็ลอง request มาได้ผ่านทางคอมเมนต์นะ ผมรู้ว่าทุกคนอยากจะฟังเสียงไพเราะอันสง่างามที่ได้แชมป์สี่สมัยของรายการ เออ ไม่ปลดขี้มาแล้ว คือจริงๆมันปุ่มอ่ะ มันควรจะอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่อยู่ไง เวลาเราเล่นแมปหาปุ่มนะทุกคน มันก็จะทำให้เรา เพราะว่าเราจะหาทั่วแล้ว แล้วเราก็จะหาไม่เจอ จนเราจะสงสัยว่า <laughs> มันมีปุ่มจริงๆ หรือว่าคนสร้างแมปคนลืมวางปุ่ม ผมว่าผมขึ้นกลับ กลับขึ้นไปดีกว่า ไปดูข้างบน เอาแล้วทางขึ้นมันอยู่ทางไหนเนี่ย งงทางแล้ว โอ้โห หญ้าบางหญ้ารกเหลือเกิน โอเค ผมว่ามันอาจจะมีทางลงแบบเป็นช่องเล็กๆ ที่เราสามารถลงได้เฉพาะ เฉพาะตรงนั้นหรือเปล่า โอเค ตรงนี้ไม่ได้เฉพาะปะ ไม่ได้เฉพาะ เอ้ย โอเค จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งจะกดมาเล่นนะ คือไอ้ทั้งหมดนะมันเป็นแค่คนอื่นมาเล่นให้ผม โอเคทุกคนผมอยู่เลเวลหกแล้ว ผม ผมคิดว่าเลเวลนี้มันง่ายมากเลยนะ ทางนี้ อุ้ย ดูเหมือนมันจะมีให้กระโดดนะทุกคน เราลองกระโดดกระโดดมาดีกว่า รู้สึกเหมือนตรงนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยลงมา เอ้ย โอ้ย เจอปุ่ม โอ้ย ง่ายจังเลย ง่าย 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 ด่านที่เจ็ด coming the mountain โอเค อันนี้มัน easy ใช่ไหม หวังว่าคงจะไม่เป็นแบบเมื่อกี้ ปีนบันไดขึ้นไปเลย ใช่ เราควรจะปีน ไม่งั้นเขาจะทำมาทำไมใช่ไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห เห็น เห็นหิมะแล้วแบบ จะอ้วกเลยอ่ะ มันต้องมีแบบช่องเต็มไปหมด แน่ๆ โอเค ไม่มี ไม่มี โชคดีไป ไม่มี ช่องยังไม่เยอะ ช่องยังไม่เยอะ ยังไม่เยอะเท่าผู้ติดตามช่อง hengicy นี่ โอ้โหย ตอนนี้ทุกคนระหว่างที่ผมลงคลิปนี้ คนติดตามก็คงจะถึงหนึ่งล้านแล้ว มั้ง ถึงแล้ว ยังไม่ถึงเหรอ กดติดตาม ก่อนที่หน้าคุณจะติดตี ผมไม่ได้พูดคำไม่สุภาพใดทั้งสิ้นนะครับ เมื่อกี้เป็นคำที่เด็กไม่ควรลอกเลียนแบบ ทุกคนคิดไปเองแล้ว อย่าบอกนะว่าข้างบนนี้มันไม่มีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่องนี้ ช่องนี้ โอ้ย นี่ไง อ้าว กวนตีน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า ยังไม่มี ยังไม่มี โอเค เราดูตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน ต้องละเอียดหน่อย ต้องละเอียด การจะเป็น professional แบบหาปุ่มได้นั้น เราจะต้องละเอียดนะทุกคน เอ้ย โอ้ ดูไปแล้วนี่หว่า ทางนี้งั้นเหรอ ไม่มี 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 เอ๊ะ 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 ไม่มี <laughs> หลอนอะไร หลอนอะไรเฮง หลอนอะไร hengicy มันจะแปลกๆแล้วนะ โอเค ผม ผมว่าผมจะต้องข้ามมาตรงฝั่งนี้ เอ้ย ตก Hey what's up bro Why you don't have ปุ่ม Where is my button My button you know my button คือปกติมันต้องมีแบบช่องว่างระหว่างหิมะกับพื้นใช่ไหม แต่ครั้งนี้มันไม่มีเลย แล้วมันบอก easy ด้วย จะหยาบไม่เฮงเกินไปเลยนะ easy งั้นเหรอ easy งั้นเหรอ มันก็มีแค่ปุ่มนี้ไหมอ่ะ มันจะให้มีปุ่มไหนอีกอ่ะ No มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ผมอาจจะพลาดไปนิดหน่อย กิบดีดอมดอมดอม yes yes กิบดีดอมดอมดีดีเอ้ย ข้างบนเหรอ ไม่มี ข้างล่างมันก็ไม่มีอ่ะ เอ้า ฮะ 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 ขออีกรอบ ขออีกรอบ เมื่อกี้ตาผม คือมัน easy ได้ไง ตาผม ตาของผม ฉันจะ ฉันจะ ฉันจะเป็นลม โอ้ ไม่มีปุ่ม แต่มันมี อ้าวโอเค ด่านที่แปด ด่านสุดท้ายของวันนี้ อันนี้มันก็ easy ทุกคน ผมพลาดท่า easy มาหลายรอบแล้วครั้งนี้แหละ ขวาร้าย ซ้ายดี ซ้ายมันดูเยอะจัง ขวาก่อนดีกว่า ผมว่าผมหลงทาง เอ้ย โอเค เราจะเริ่มจาก เออ ยังไงดี เริ่มซ้ายก่อน ซ้าย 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 โอ้โห เอ้ย เอ้ย ปุ่ม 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 เฮ้ย ง่ายเกิน ตรงนี้ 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 โอเค ตรงนี้มันก็จะเป็นทางเริ่มใช่ไหม โอเค เพราะฉะนั้นเราจะลองมาตรงนี้ โอเค ทางนี้มันเชื่อมกัน เชื่อมกัน แล้วตรงนี้ เอ้ย ไม่มี ไม่มี มันจะง่ายเกิน เอ้ย แปลว่ามันต้องอยู่ตรงข้ามของฝั่ง ใช่ไหม ไม่ใช่ ผมมั่ว ขอโทษครับ อันนี้ก็วน เอ้ยเอ้ย ฮะ ยังง่ายเกินอีกเหรอ มันจะมีอะไรยากกว่านี้ อยู่ตรงกลางแน่ๆ มันอาจจะอยู่ตรงกลางของเขาวงกต ผมอาจจะต้องเดินไปตรงกลางหน่อย แล้วค่อยซูมออก อันนี้มันโกงไหมเนี่ย ไม่โกงหรอก ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เฮ้ย ดูเหมือน ดูเหมือนตรงนี้มันจะมีปุ่ม โอเค มันไปยังไงเนี่ย โอเค ผมต้องไปตรงฝั่งนู้นนะทุกคน ผมต้องออกไปก่อน ออก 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 มาตรงนี้ หืม ฉลาดจริงๆ ไอ คิว สามหมื่น เฮ้ย นี่มันทางเดิมปะเนี่ย รู้สึกเหมือนมันจะทางเดิมปะ เอ้ย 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 โย เอ้ย โย ไอ คิว สามหมื่น ไอ คิว สามหมื่น แฮชแท็ก hengicy ไอ คิว สามหมื่น เอ้ยโย โอ้ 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 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.